อ่านะครับ ตัวนี้เป็นลูกที่สองนะครับ ซึ่ง เราดูและค่าเฉลี่ยก็มีตั้งแต่ เจ็ด แปด สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็ ถอดตัวที่สูงเช่น เก้า หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับ แล้วก็ ถอดออกไปสามเซลล์เนาะ ตัวนี้ นี่ตัวนี้หนึ่งตัวนี้เซลล์ที่หนึ่ง เก้า เซลล์ที่ อันนี้อ่าตอนนี้ถอดไปใช้นะครับ แล้วก็เอาตัวอื่นมาแทน นะครับ แล้วลูกที่เราถอดมาก็จะเป็น ชุดนี้ ซึ่งชุดนี้หนักมากนะครับ สิบกว่า ยี่สิบ นะครับ ถึงร้อยหลักร้อยนะ นี่ไอ้ที่ถอดมาก็ลองดูอันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบสาม มิลลิโอห์มนะครับ อันนี้คือค่าความต้านทานนะ นะครับ ค่าต้านทานที่เปลี่ยนไปแล้วลักษณะที่เปลี่ยนไปนะครับ อันนี้ก็ร้อยเหมือนกันนะค่าต้านทานเปลี่ยนไปลักษณะเปลี่ยนไป อันเนี้ยอยู่ที่เก้านะครับเก้ามิลลิโอห์มก็บางๆหน่อยนะครับ บางๆหน่อย แต่ว่าก็คือสูงถือว่าสูงของลูกนี้แหละเราจะต้องถอดออกนะครับ อันนี้ก็สี่สิบนะ แต่บางๆนะครับ บางๆ เพราะฉะนั้นลักษณะภายนอกเนี่ยนะครับ อ่า ตัวนี้ยังไม่บวม ถ้าดูภายนอกยังไม่บวม แต่ ไอ อาร์ สูงนี่วัดหลายรอบแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เก้ากว่าก็ไม่บวมเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ร้อยกว่านี่บวม นะครับร้อยกว่านี่บวมนะครับงั้นโดยหลักการแล้วเราก็จะยำแบตเตอรี่ก็คือถอดเอาตัวที่ ไม่สูงมาก เช่นหกนะครับ ที่พอจะเอาไปใกล้เคียงกับลูกนั้น ให้ยื้อชีวิตไปก่อนนะครับ ยื้อชีวิตโดยหลักการนะครับ ยื้อชีวิตวงนี้ก็ห้าสิบห้า ยี่สิบกว่า ตัวสี่นี่ถอดไปแล้วนะครับ สี่ถอดไปใช้ สี่ถอดไปใช้ หกถอดไปใช้ นะครับ ก็มาอยู่ในลูกนี้ สี่ สี่ หก นะครับ อ่า ส่วนลูกนี้สูงสุดก็น่าจะเป็นเจ็ดนะครับ ซึ่งจำเป็นเรามี อยู่ประมาณเจ็ดนะฮะไม่ไม่ใช่เจ็ดนะ ตัวนี้สองหรือเปล่า สองหรือเจ็ด
สองสอง
อ่าสองโอเค ตัวนี้สองเพราะฉะนั้นสูงสุดน่าจะเป็นตัว
แปดแปด
ตัวแปดอะแปด นะครับ ตัวแปดนี่น่าจะสูงสุดนะครับ งั้น ที่เราเอามาแทนก็เก้าถอดออกก็เอาเอาห้ามาแทน นะครับ เอาสี่กว่ามาแทน สี่ ห้ามาแทน แล้วก็อันนี้ก็เอาสี่ ห้ามาแทน เพราะหนึ่งกว่าเนี่ยเอาไปใส่ลูกที่หนึ่งเพราะว่า ลูกที่หนึ่งค่อนข้างดีนะครับ ก็เลยต้องเอาลูกที่ เซลล์ที่ดีไปใส่ลูกที่หนึ่งแล้วก็ใส่ Active Balance เพิ่มเข้าไปนะครับสำหรับลูกที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นลูกนี้ก็ถือว่าเป็นลูกที่คงต้อง ยื้อใช้งานไปก่อนนะครับ ก็คือตอนนี้เราก็ขัดขั้วแล้วก็ เอาเซลล์ใส่เรียบร้อยเดี๋ยวเราทำทำการเทป พันเทปใยสับปะรดที่มีแรงดึงสูงนะครับ เพื่อบีบให้แบตเตอรี่นะครับติดกัน แล้วก็จะพันเต็มหน้าเลยนะครับ การพันเต็มหน้าก็คือพันไม่ให้ แบตเนี่ยบวมออกมาก็คือบีบไว้เลยนะครับ บีบไว้เลยนะ แล้วก็จะบัดกรีเก็บงานนะครับ แล้วก็ประกอบ บี เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็ยัดใส่กล่องให้พอใช้ได้สำหรับลูกนี้ ส่วนลูกนี้นะครับก็ต้องแจ้งว่าใช้ไม่ได้นะครับ เพราะนั้นลูกนี้ก็คงไม่ต่อเซลล์เข้าไป เอาใส่เฉพาะเท่าที่ใส่ได้ เพราะว่าเขาบวมเยอะมาก ที่จะยัดเข้าไปในนี้ก็คงยัดได้ไม่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอายัดเข้าไปก็คือสองเซลล์แบนเนี้ย นะครับ ส่วนส่วนสองเซลล์บวมนี้ก็คงไม่เอาเข้าไปนะครับ ก็คงต้องเอาไว้ข้างนอก แล้วก็เอา บี เอ็ม เอส เอาอะไรใส่เข้าไป แล้วก็ยัดใส่กล่องไว้เฉยๆนะครับ โดยที่ไม่ต่อสายนะ ชุดนี้เราจะไม่ต่อสายนะครับ เราจะให้ ให้เอาเก็บไว้เดี๋ยว มีปัญหานะครับ ก็คือถือว่าลูกนี้ก็คืองดใช้งาน ก็ถือว่าเป็นแบต พัง ใช้คำว่าแบตพังได้เลยนะครับ ส่วนถ้าจะใช้ บี เอ็ม เอส ก็ยังใช้งานได้ก็เอาไปใช้ได้นะครับ ในในชุดนี้แล้วก็กล่อง นะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะได้แผ่นเพจสำหรับต่อเซลล์ก็ถอดเอาเพจชุดนี้ไปใช้งานเป็นวงจรสำหรับต่อเซลล์ขั้วได้นะครับ เพราะว่าเขามีบาร์ทองแดงไว้รองรับการใช้งานก็คือตัวนี้นะครับ ถ้าเราขัดดีๆ ถ้า spot เราไม่แรงแล้วก็บัดกรีเอานะครับ หรือเราไม่บัดกรีก็ได้ แต่ว่าเอาพับขั้วนิกเกิลนะครับ เข้ามาทับกันแล้วก็ spot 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 ตรงนิกเกิลให้ต่อกันก็ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องติดกับตัวนี้ก็ ก็ใช้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การยำแบตเตอรี่นะครับ ก็ตามที่แจ้งนะครับ เราเราแจ้งไปแล้วนะครับว่า คือการใช้งานลูกนี้นะครับ ก็คือแค่พอใช้งานได้ แต่แต่ไม่รู้ว่าจะถึงวันไหนนะครับ คำว่าไม่ถึงไม่รู้ว่าถึงวันไหนก็คือ มันก็มีโอกาสที่ เซลล์ที่มันสูงแล้วมันก็มีโอกาสที่จะสูงขึ้น นะครับ โดยเร็วหรือเปล่า อันนี้ก็ ก็อาจเป็นไปได้ หรืออาจจะใช้ได้สักพักหนึ่งแต่ถ้าผมผมมองว่า ถ้าผมทำอย่างนี้ให้ผมคิด ราคาไม่สูงนะครับ ก็ก็ให้ไปใช้ได้สักปีหนึ่งผมว่ามันก็คุ้มนะครับ ถ้าถ้าถ้า ถ้าประกอบไปแล้วใช้ได้ปีหนึ่งนะสำหรับชุดนี้เพราะประกอบใหม่ก็ หกสิบโวลต์ยี่สิบแอมป์ก็หลายตังค์อยู่นะครับ ผมว่าก็ ก็น่าจะหลัก ห้าพัน หรือ หกพัน ขึ้นนะครับสำหรับการประกอบใหม่ ใน body เดิมนะครับ ก็ ประมาณนี้สำหรับโดยหลักการหรือวิธีการในการยำแบตเตอรี่ของเรา นะครับ แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือที่เราใช้งานก็จะเป็นพวกเครื่องขัดขั้วนะครับ ตัวตอก ตอกขั้วนะครับ ผมใช้วิธีการตอก ตอกสกัดสกัดนะผมทำการแหลมตัวนี้แข็งดีอยู่นะครับ ก็ติดติดตัวฉนวนกันขั้วไว้ แล้วก็ทำการตอกสกัดออกนะครับ ตอกสกัดออก ฉีกออกจากกัน แล้วก็เอามาตัดเซลล์แล้วก็พับ แล้วก็จะตอก แล้วก็จะขัด แล้วก็บัดกรีนะครับ ก็เดินเซลล์กลับก็ปิดเทปปิดอะไรก็น่าจะใช้งานได้ในระดับหนึ่งแล้วกันเนาะ นะครับ โอเคสำหรับ ก็เป็นแนวทางสำหรับใครที่ ทำแบตเตอรี่หรือว่า วิธีนี้ก็อาจจะเป็นวิธีที่ไม่ได้ดีที่สุดนะครับ หรือเป็นบางวิธีที่ ที่สำหรับ งาน รีแพ็คหรืองาน แก้ขัดไปก่อนนะครับเพื่อใช้งานได้อีกสัก หกเดือนแปดเดือนหรือปี ผมก็มองว่ามันก็คุ้มอยู่นะครับสำหรับการรีแพ็ค ในราคา ไม่เกินพันนะครับ คิดค่า คิดค่ายำสำหรับหนึ่งลูกนี้ก็น่าจะ ประมาณสัก หกเจ็ดร้อย นะครับ ค่าค่า service นะครับ ค่ารีแพ็ค ค่าทำงานตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าถ้ามือใหม่ก็คงต้องใช้เวลาหน่อยเหมือนผมนะครับ ก็ถือว่าใช้เวลา ประมาณนึงเนาะไม่ได้ว่าเร็วมากนะครับ แต่วิธีการเราก็จะ อัปเกรดเข้าไปคือติดตรงติดเทปให้ให้บีบแน่นเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าลูกค้าเขารับได้นะครับ ผมก็จะใส่ Active Balance ช่วยสำหรับการเกลี่ยไฟให้แต่ละเซลล์เนี่ยมีไฟที่เท่าๆกันอาจจะยื้อชีวิตไปได้ในระดับหนึ่ง นะครับอาจจะใช้ดีได้ได้ดีในระดับหนึ่งหรือได้ในระดับหนึ่งนะครับ ส่วน ถึงเวลาไหนนั้นเราก็ค่อยมาดูกัน นะครับ ว่าไออุปกรณ์ที่เหลือพอจะใช้งานได้ อย่างเช่น กล่องแบตเตอรี่นะครับกล่องแบตเตอรี่อย่างเงี้ย นะครับ บี เอ็ม เอส นะครับ บี เอ็ม เอส อย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะใช้งานได้ อ่าแล้วก็รวมถึง บอร์ดตัวนี้อาจจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ ซึ่งก็มีมูลค่าอยู่นะ ตัวนี้นะครับก็หลายตังค์อยู่ แล้วก็ พวก Active Balance Active Balance ถ้าเราติดเข้าไปนะครับ แล้วก็อาจจะยังไม่เสียแล้วก็เอาอุปกรณ์พวกนี้ไว้ใช้กับเซลล์แบตเซลล์ใหม่ได้ นะครับก็ประมาณนี้สำหรับที่ผมทำนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นวิธีที่ที่ดีที่สุดหรือ หรือถูกต้องที่สุดไหมนะครับ เพราะว่าก็ทำโดยหลักการก็คือ เอาเซลล์ที่ยังมีคุณภาพที่พอใช้งานได้มา มาใส่โดยการยำจากลูกที่ไม่รอดนะครับ ไม่หนักหนักจริงๆ ไม่ไหวจริงๆนะครับ ส่วนลูกที่ผมประกอบไปแล้วเสร็จแล้วนั้นก็ ก็ดีหน่อยนะครับ ไม่มีบวมแค่เซลล์เดียว แล้วก็ส่วนเซลล์อื่นก็มีค่า ไอ อาร์ ที่ไม่สูงนะครับ ก็เลยต้องทำแบบนี้เพื่อให้ ใช้งานได้นะครับ แต่จะได้ถึงวันไหนนั้นเดี๋ยวผมก็ต้องเก็บข้อมูล ไว้ประกอบการทำแบตเตอรี่ต่อไปนะครับ